สวัสดีค่ะ ที่นี่หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองคอนค่ะ อยู่อาคารชั้น 2 CLP บริเวณสนามหน้าเมืองนะคะ พามาชมงานศิลปกรรม ภายใต้แนวคิดความศรัทธา ความผูกพัน ความรัก ของอาจารย์วิสา เพ็ชรธงไชย และศิษย์เก่าวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชค่ะ ถึงแล้วเปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โซนนี้ทั้งโซนเลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะ เป็นส่วนแสดงงานของอาจารย์วิสาค่ะ ผลงานของอาจารย์วิสา การต่อสู้ของจิตใจ อาจารย์ทำงานชุดนี้เป็นชุดหลังๆแล้วนะคะ สีจะหวานมากเลยค่ะ ถ้าใครเคยติดตามผลงานอาจารย์วิสามาก่อน ก็จะทราบว่าอาจารย์วิสาทำงานมีสีสันที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามช่วงวัย เพราะช่วงหลังๆเนี่ยอาจารย์วิสาทำงานการต่อสู้ของจิตใจที่หวานมากๆเลยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่มีความอิ่ม มีความสมบูรณ์ อันนี้เป็นช่วงกลางของชีวิตของอาจารย์นะคะ ถัดมาก็อันนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งของอาจารย์ที่ทำก็จะเห็นว่ามีเทคนิคที่เปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็สีที่เปลี่ยนแปลง เทคนิคที่เปลี่ยนแปลง ทั้งหมด 12 ชิ้นงานค่ะ ของอาจารย์วิสาให้ชมกันอย่างจุใจเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผลงานของศิษย์เก่าวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนะคะ เป็นศิษย์เก่าที่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ซึ่งเป็นช่วงที่อาจารย์มารับราชการค่ะ จนถึงปีพ.ศ. 2563 ผลงานของคุณพจนีค่ะ เป็นแมวกับพื้นที่แห่งความผูกพัน ผลงานชมจันทร์นะคะ เป็นของรองศาสตราจารย์ ดร. พิเชษฐ์ เปียกลิ่นค่ะ เนี่ยค่ะ ชมจันทร์ งามนะคะ มาด้านนี้บ้างค่ะ โซนนี้ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ เป็นผลงานของศิษย์เก่าวิทยาลัยศิลปะค่ะ นะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมทีละชิ้นเลยนะคะ ผลงานของคุณอรุณค่ะ ผลงานของคุณจรัญค่ะ อันนี้ของคุณจรัญนะคะ และอันนี้เป็นผลงานของคุณสมชายค่ะ เขียนภาพอาจารย์วิสา ผลงานของอาจารย์สุกิจ แล้วก็ผลงานของคุณเรืองฤทธิ์ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นผลงานของคุณธวัชชัยนะคะ เขียนความประทับ ภาพแห่งความประทับใจอดีตค่ะ แล้วก็ผลงานของคุณอดุลนะคะ ชิ้นนี้เป็นผลงานของอาจารย์ปานตาค่ะ ส่งมาจากเชียงรายเลยนะคะ ผลงานอาจารย์ชูเกียรติค่ะ อันนี้ของ ผศ. รัตนฤทธิ์นะคะ เขียนภาพอาจารย์วิสาค่ะ ผลงานคุณสมยศค่ะ คุณสมยศเขียนภาพอาจารย์วิสาเช่นกันนะคะ ภาพอาจารย์วิสาในแต่ละช่วงวัยค่ะ อันนี้คุณสมยศเขียนอาจารย์หมัดโหนด และก็ผลงานของคุณสมภพนะคะ เขียนภาพเหมือนค่ะ ผลงานคุณมานิตค่ะ ผลงานคุณธเนศค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ผลงานคุณธเนศ อันนี้เป็นผลงานของคุณภูผานะคะ และผลงานของคุณวิเชียรค่ะ นี่ค่ะของคุณวิเชียร ภาพแมวอ้วนค่ะ ผลงานของคุณสมรักนะคะ คุณสมรักค่ะ ผลงานของคุณคงกระพันธ์ค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้เป็นผลงานของคุณสาโรจน์นะคะ แล้วก็ผลงานของคุณณัฐกิจค่ะ นะคะ คุณณัฐกิจ ภาพเรือค่ะ ทิวทัศน์ค่ะ เป็นผลงานของคุณปรีชานะคะ อันนี้เป็นผลงานของคุณวีระค่ะ ผลงานของคุณอนันตวัฒน์นะคะ และผลงานของคุณ อันนี้คุณอนันตวัฒน์ค่ะ และผลงานของคุณทวัฒน์บัวพันธ์ค่ะ ทำจากเศษวัสดุที่เหลือใช้แล้วนะคะ ประดิษฐ์เป็นชิ้นงานศิลปะที่สวยงามค่ะ อันนี้เป็นผลงานดอกไม้นะคะ เป็นของคุณสุนทรค่ะ ภาพนี้เป็นของคุณวีรศักดิ์นะคะ เป็นภาพครุฑค่ะ สีน้ำมันบนผ้าใบนะคะ เขียนด้วยสีน้ำมันค่ะ ผลงานของอาจารย์ชัยพันธ์ค่ะ อันนี้เขียนด้วยสีอะคริลิกค่ะ ผลงานผศ.กิติค่ะ ผลงานของผศ.ธีรศักดิ์นะคะ นี่ค่ะ ผลงานของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรศักดิ์ค่ะ นี่ค่ะ วิวด้านนอกอาคารค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะ ผลงานของคุณมรุตค่ะ โนรา ผลงาน product ของคุณภัทรพลค่ะ เป็นงานออกแบบนะคะ แอร์ยี่ห้อมาเวลค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นผลงานของคุณดิศวัฒน์คุณจักรพันธ์และคุณธรรมรงค์ค่ะ มาที่ภาพประติมากรรมนะคะ งานประติมากรรมของคุณอนุชิตค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นงานประติมากรรมเช่นกันค่ะ ทางนี้ค่ะ งานของอาจารย์สุทธิศักดิ์ค่ะ ชื่อผลงานกลุ่มกลิ่มนะคะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นของผลงานของอาจารย์สลาวุธค่ะ คุณสุนิสา และก็รองศาสตราจารย์ดร.สุกรี เกษรเกษลา และของคุณมานิตา คุณสุเมธ และคุณพัชรินค่ะ ถัดมาตรงนี้เลยค่ะ งานแกะสลักไม้ของรองศาสตราจารย์ อุดมฉิมภักดีค่ะ อันนี้ของรศ.อุดมนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นงานของคุณกิตติศักดิ์นะคะ แล้วก็งานหนังของคุณสุทธิสาครค่ะ งานของคุณชวลิต แล้วก็ทางนี้ค่ะ เป็นงานของคุณฉัตรชัยนะคะ แล้วก็ภาพประติมากรรมไทยร่วมสมัยของคุณจักริด แล้วก็งานประติมากรรมที่เห็นค่ะเป็นม้าเนี่ยนะคะ เป็นของคุณสุริยามีแก้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนของศิลปินรับเชิญแล้วล่ะค่ะ งานของอาจารย์ชัยยัน งานของอาจารย์จารุภา ผลงานอาจารย์ทวัฒน์ค่ะ แล้วก็ของอาจารย์พินโยค่ะ งานประติมากรรมนะคะของอาจารย์วัชรพงษ์ไพบูลย์ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พระพุทธรูปหล่อทองเหลืองลมดำของคุณนพชัยค่ะ คุณนพชัยเป็นศิษย์เก่านะคะ และด้านนี้ผศ.ปริทัศน์ค่ะ ของอาจารย์นิพาพันธ์ค่ะ ภาพถ่ายของอาจารย์ อันนี้เป็นของอาจารย์ฉัตรชัยค่ะ แล้วก็อาจารย์ราตรี อาจารย์จิโรภาส แล้วก็อาจารย์หมัดโหนดค่ะ ผลงานประติมากรรมโดยผศ.ภูลสวัสดิ์ค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ ชมงานอย่างมีความสุขแล้วอย่าลืมนะคะ เปิดสมุดเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถติชมผ่านสมุดเล่มนี้ได้นะคะ มาชมผลงานจริงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ ชั้น 2 ค่ะ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองคอนค่ะ